สวัสดีครับ Tiger Mop Online Delivery นะครับ จากแอดมินเพจนะครับผมก็ สวัสดีลูกค้า จังหวัดอยุธยาทุกๆบ้านทุกๆท่านนะครับ ปกติ Tiger Mop Online Delivery นะครับเราก็จะมีทีมงานไป Delivery ดูแลลูกค้าประจำถึงบ้าน ทุกๆ สามถึงหก เดือนนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในพื้นที่จังหวัดอยุธยา Tiger Mop แล้วก็เข้าไปดูแล Delivery ถึงบ้านนะครับ แต่ด้วยตอนนี้ด้วยสถานการณ์นะครับผมในสถานการณ์เรื่องของโควิดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ ทุกๆบ้านนะครับ เพื่อสุขภาพของทุกๆบ้านนะครับ ทางแอดมินเนี่ยขออนุญาตจัดส่งลูกค้าประจำในระบบ Tiger Mop Online นะครับผม ก็ยังจัดส่งให้ถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูแลลูกค้ากันประจำต่อเนื่องเหมือนที่เคยดูแลมานะครับ ยังไงก็เรียนเรียนเชิญลูกค้าที่จังหวัดอยุธยาทุกๆบ้านทุกๆท่านนะครับ ทักเข้ามาสอบถามหรือว่าหรือว่าลูกค้าที่เคยใช้บริการผ่าน ไลน์ ไอ ดี อยู่แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกันปกตินะครับแต่ว่าแอดมินอาจจะไม่ได้ไปดูแลที่บ้านด้วยสถานการณ์เรื่องของโควิดนะครับ แต่ว่ายังไงทางแอดมินก็อาจจะดูแลลูกค้าประจำผ่านบนช่องแชทนะครับ ผ่าน ไลน์ ไอ ดี กับทางเฟซนะครับ ยังไงก็ยังติดตามดูแลลูกค้าจังหวัดอยุธยาทุกๆหลังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับเราจะส่งด้วยระบบ Tiger Mop Online Delivery ให้ถึงบ้านนะครับผม ยังไงก็เรียนเชิญลูกค้าจังหวัดอยุธยาทุกท่านนะครับ ทุกอำเภอนะครับ ทุกๆอำเภอเลยที่อยู่ในเขตอยุธยาทักมาสอบถามกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ Tiger Mop Online Delivery นะครับแอดมินเพจนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ